ดูต้นโพเขาดิสวยมากเลย
เราเข้ามาถึงครับจะมีบุฟเฟ่ลำไยนะครับ ทางสวนจะจัดให้นะครับบุฟเฟ่ลำไยนะครับ
กินให้ร้อนในไปเลยแล้วก็เย็นนี้ก็ไปกินเบียร์
นี่ก็จะเป็นทัวร์ทัศนศึกษาจากเด็กๆนะครับ ในบริเวณนี้ หยิบได้
ใช่
อยากกินกี่ตะกร้าก็หยิบไปเลยนะครับ
ลูกใหญ่อยู่นะ
ลำไยเต็มเลยนะครับ
ครับเลยครับ เดี๋ยวกินไม่หมด อ้วนเอาเดียวพอเลย ฮะ เออเอามาลองก่อน เอามาลองก่อนไปนั่งตากแดดด้วย ซื้อ น้ำอ๋อ20 บาท20 บาท
โคตรหวานอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยหวานมาก
อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ
ลำไยมีแต่เนื้อลูกใหญ่มากเลย
ตอนนี้ครับเราอยู่ที่นะครับ ใครที่อยากกินลำไยนะครับ มาได้นะครับ
39
189เหรอ
39
คุ้มมากครับ139นะครับ ตอนนี้ครับ
กินได้ทั้งวัน
กินได้ทั้งวันนะครับ
แต่ลูกใหญ่
กินจนร้อนในนะครับ
ลูกใหญ่อยู่นะ สดมาก
หวาน
หวานฉ่ำมากเลย
คืนนี้คงไอมาก เอ๊ะนอนไหมเนี่ย
นี่คนไม่สบาย
ถ้าเข้ามาไม่ได้กินก็ไม่ใช่ไง
อร่อย มันหวานมาก
แล้วเราก็ไปเดินกลับมาแล้วเดี๋ยวเขามากินใหม่ ก็เขาบอกมันได้จำกัด
แต่มันเป็นลูกเล็กลูกน้อยเนาะ
อันนี้เขาคัดเอาแต่ลูกใหญ่ๆนั้นลงมา
อืม
เหมือนกับว่า ไม่อันเนี้ยเขาน่าจะเอามาจากสวนอื่นด้วย
หวานมาก หวานมากครับ
เนี่ยมันก็สุกแล้วเนี่ย
เหมือนกับว่าเขาทยอยตัดอ่ะ